รุ่นนี้เขามีประกวดกี่ตัวครับรุ่นนี้
ในห้องประมาณเกือบสิบตัวหรือมั้งครับวันนั้นนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้ เกือบสิบตัว
ใช่ครับ
แต่น้องมาเชลนี่ได้ที่หนึ่งมานะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยครับดูกล้ามเนื้อน้องครับผม
วันนี้ก็จะเป็น ลูกเกิดในฟาร์มครับ
ลูกเกิดในฟาร์ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องฝึกเขามาตั้งแต่กี่เดือนครับเนี่ย
ก็ฝึกตั้งแต่หย่านมมาครับใช่ครับ
ฝึกตั้งแต่ยานมมานะครับเนี่ย
แม่เขาก็เป็น พินศูนย์ห้าครับ
สนับสนุนโดยน้ำสวัสดิ์ฟาร์มอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์จำหน่ายกากเบียร์กากถั่วเหลืองฝุ่นข้าวโพดปลีกส่งมีบริการส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับพบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีๆในการเกษตรวันนี้เราได้มาเยี่ยมเยือน พรมทองฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จัก เจ้าของฟาร์มนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเมียแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่อเบียร์ครับเป็นเจ้าของฟาร์มพรมทองฟาร์มครับ
ครับ ครับผม
อยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
น้องเมียครับเริ่มแรกที่เราที่ได้มา ตั้งฟาร์มแล้วก็ส่งฝึกวัวประกวดแบบนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับผม
ก็เริ่มแรกก็อยากเลี้ยงวัวครับใช่ครับ
ครับ
ก็เลยไปซื้อวัวมาเลี้ยงครับ
ครับ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลย เริ่มรู้ว่ามันมีสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้อะไรครับก็เลยไปซื้อบราห์มันพันธุ์แท้มาเลี้ยงครับ
อืมครับ
ใช่ครับก็เริ่มจากเจ็ดแปดตัวเนี่ยแหละครับ
ครับ
ใช่ มีลูกผสมชาโลเล่ด้วยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
อืมครับ
ก็ทำมาประมาณห้าหกปีแล้วครับ
อืมครับ
ใช่ครับ
ครับ อ่าทำมาห้าหกปีแล้วอย่างทุกวันเนี่ยเราเรามีวัวที่ อ่า ได้รับการฝึกอ่าในฟาร์มเนี่ยตอนนี้มีประมาณกี่ตัวครับผมเอามาฝึกแบบ
ถ้าเป็นวัวที่ฝึกที่นี่ครับจะเป็นวัวของของที่บ้านเราเองครับที่
ครับ ครับ
ที่ฟาร์มเราเองครับ แต่วัวที่ฝึกก็จะฝึกทุกตัวครับใช่
อืมครับ
อยู่ที่ว่าตัวไหนตัวไหนที่ดูดีก็จะ เอาไปส่งประกวดนะครับ
อืมครับอ่าหลักๆเรามีกี่สายพันธุ์ครับผมที่ที่
ใช่ครับ ตัวไหนที่ อยู่ที่นี่จะเลี้ยงประมาณ เลี้ยงอยู่สามสายพันธุ์ครับก็จะมีลูกผสมชาโลเล่
ครับ
แล้วก็ลูกผสมบีทมาสเตอร์ครับแล้วก็จะมีบีทมาสเตอร์พันธุ์แท้ประมาณพันธุ์แท้ด้วยครับ
อืม ครับครับ
ใช่ครับ
อ่าน้องเบียร์ครับอ่าอย่างวัวที่เราจะฝึก น้องเบียร์ อ่าจะเริ่มฝึกอ่าฝึกตั้งแต่อายุเขาเท่าไหร่ครับผม
อยู่ที่ฟาร์มผมจะฝึก ตอนหย่านมอะครับใช่จะฝึกทุกตัวครับเพราะว่า มันจะได้เชื่องทุกตัวครับเป็นเป็นลักษณะเด่นของเขาด้วยครับว่า
อืม
วัวจะได้เราทำงานกับเขาง่ายครับใช่ครับ
อืม ครับผมอ่าน้องเบียร์อ่า อ่าช่วยบอกนิดนึงได้ไหมครับอ่าเราเริ่มฝึกอ่ะแรกๆเราเริ่มฝึกจากแบบแบบไหนก่อนครับแบบท่าอะไรแบบลองดู
แรกๆก็โยงไงครับจะเป็นการผูกโยงเงี้ยครับใช่โยงแรกๆเราก็ต้อง
ครับ
ต้องอยู่กับเขาตลอดนะครับใช่เพราะว่าใหม่ๆเขาก็จะทิ้งตัวล้มบ้างอะไรเงี้ยครับก็ต้องอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ถ้าเขายืนได้ขนาดนี้แล้วก็ เริ่มเกาเริ่มเล่นกับเขาอะครับใช่ครับ
ครับผมครับ
แล้วก็เริ่มพาเดิน ตอนแรกเลยก็เดินทีละเก้าสองเก้าก่อนก็ได้ครับอยู่อยู่ในคอกก่อนให้มันจับง่ายจับอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืมครับครับผมครับ
พอเขาเริ่มเดินดีแล้วก็ ทำการเดินยาวได้เลยครับจูงได้อะไรได้ครับใช่
อืม ครับผม ครับ
พอเขาเชื่องเราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วครับก็แค่ผูกวันละนิดวันละหน่อยครับเขาก็เชื่องแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับก็จะยากประมาณเดือนสองเดือนแรกครับใช่
อืมครับครับ
ถ้าเขาเชื่องเราก็เชื่องเลยครับใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้าว่าพยายามค้นฝึกอย่าอย่าไปฉีดยาเขาอะไรเขาเงี้ยครับ ให้ให้คนอื่นฉีดแทนอะไร
อ๋อ ครับครับ
คนนี้เขาเขาค่อนข้างจำหน่อยครับใช่ครับ
อื ม
ใช่
ก็หลักก็คือว่าเออให้คุ้นกับตัวเราแล้วก็
ใช่ครับ
พยายามให้ชินอะไรทำนองนี้
เราเราอย่าไปทำร้ายเขาครับใช่ครับเราใช้ความอดทนหน่อยครับ
อืม ครับครับ
บางทีวัวมันดื้อมันอะไรแล้วก็เนี่ยครับโยงไว้เลยครับไม่ต้องไปทำอะไรเขาครับบางคนไปตีไปอะไรเขาเขาไม่ได้ฟังครับทำให้เขาตื่นให้เขาก้าวร้าวกับเรามากกว่าครับ
ครับ อืมครับผมครับอ่าอย่างบราหมันกับชาเล่นี่อ่ามันข้อแตกต่างกันในการฝึกนี่อันไหนยากกว่าง่ายกว่าครับผม
ใช่ครับ อืมคล้ายๆกันครับ
ครับ
ใช้หลักการเดียวกันเลยครับใช่ครับ
อืมใช้หลักการเดียวกันในการฝึก
ใช่ครับหลักการเดียวกันครับพันธุ์อะไรก็ช่างครับการเดียวกันครับ
ครับผม
ก็คือฝึกโยงให้เขาได้ยืนก่อนแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นกับเขาได้เงี้ยครับจริงๆไม่ต้องประกวดก็สมควรฝึกครับเพราะว่าอย่างผมลูกค้าซื้อไปก็จะได้
ครับ
เชื่องครับลูกค้าเล่นได้จูงได้อะไรเงี้ยครับใช่
อืม ครับอ่าครับ
อย่างอยู่ในคอกเราก็สามารถปฏิบัติงานกับเขาได้ง่ายครับในถ้าเขาเชื่องอะครับใช่
ครับผม
ครับ
เออหลักๆนี่ เราฝึกเขาขนาดไหนครับเอ่อถึงเรารู้ว่าเออเหมาะกับ จะไปเดินสนามแล้วครับทำนองนี้ครับ
อืมก็ฝึกไปเรื่อยๆนั่นแหละครับวัวไปเดินสนามถ้าถ้าคนไปดูในสนามรุ่นแรกๆครับรุ่นเจ็ดแปดเดือนก็จะมีดื้อมีอะไรบ้างครับเป็นเรื่องปกติครับของของวัวครับใช่ครับ
อืม ครับ ครับ
บางทีเขาไปใหม่ๆเขาก็ตื่นสนามหน่อยครับ ใช่ครับบางตัวก็โตมาหน่อยก็ยังดื้อก็มีครับใช่ครับเราก็ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
ใช่ครับมัน อย่างว่าแหละครับเราไม่ไม่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ
<laughs>
บางทีเขาตื่นเสียงลำโพงเสียงนั่นนู่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับ
บางบางตัวตื่นไปเลยก็จนไม่สามารถเอาไปเดินในสนามได้อีกก็มีครับ
ครับครับครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็ต้อง ก็ต้องดูตรงนั้นด้วยครับ
ครับครับเอ่อน้องเบียร์
ใช่
ทำจุดนี้มากี่ปีเลยครับผม
อยู่ฟาร์มทำมาประมาณหกปีครับ
ครับ
ใช่ครับ เริ่มทำมาหกปีแล้วครับใช่
เราก็ไปไปทั่วประเทศมาแล้ว
ก็ไปเกือบทุกที่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับตอน
อ่าอย่างอย่างวัวข้างหลังน้องนี่อ่าแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าเขาอ่าไปประกวดสนามไหนได้รางวัลอะไรมาแล้วบ้างครับ
อันนี้ก็สนามล่าสุดก็เมืองแกสตึกนะครับ
ครับ
อันนี้ได้ reserve calf มาครับใช่ครับ
โอ้ครับครับ
ที่สองในเป็น calf ครับ
อ่าตัวนี้อยู่ในรุ่นอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสิบสามเดือนสิบสี่เดือนครับใช่ครับ
สามสิบสี่เดือนอืมครับครับ
ได้ที่สองของรุ่นรุ่น calf มาครับ
อื
งานเมืองแกครับ
ม
ใช่
ตัวนี้เขาอ่าประกวดมากี่สนามแล้วนะครับ
นี่เป็น ก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาหลายสนามแล้วครับผมก็
อ๋อครับครับ
จำไม่ได้ก็มีก็ไปตลอดไปบางทีเราไปก็ไม่ได้หวังจะอยากได้แชมป์ได้อะไรหรือ
ครับ ครับ
แค่ได้ไปเจอพวกเพื่อนพวกอะไรเงี้ยครับ
ครับคือเราก็อ่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ได้ความรู้เยอะครับจากจากในสนามครับใช่ครับ
อืมครับครับ ครับครับ อืม
เราก็ไปดูว่าโอเคเราวัวเราสวยอยู่บ้านแล้วเราไปเจอเขาเราเป็นยังไงครับเราก็เอากลับมาปรับปรุงครับใช่ครับ
อืมครับครับ
ใช่ครับ
ครับอย่างที่นี่น้องเบียร์เอ่อรับฝึกด้วยใช่ไหมครับผม รับ
รับฝึกไหมครับต้องมาคุยกันนะครับใช่ครับ
อืมครับ ครับ
จริงๆก็ไม่ค่อยไม่ได้รับมีแต่รับของพรรคพวกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม <laughs> ครับ
ใช่ครับ
อย่างอ่าเราฝึกเราอะไรแบบนี้เราต้องมาคุยกับน้องเบียร์แล้วอาหารการกินนี่ก็ก็ถือว่าอ่า ก็ขึ้นอยู่กับน้องเลยใช่ไหมครับเอามาอยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับ ก็อาหารก็พิเศษกว่าวัวปกติอยู่แล้วครับเพราะเป็นวัวประกวดเนาะครับ
อื ม ครับ
เพราะว่าเขาเราก็ต้องให้เขากินเต็มที่อะครับเพื่อที่ให้
อืมครับครับ
ให้เขาแสดงความสวยของเขาออกมาอย่างเงี้ยครับใช่มัดมัดกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม ครับครับ
ใช่ครับ
อืม ก็อ่าอย่างพวกบำรุงพวกเอ่อฉีดวัคซีนนี่เราก็ปกติเหมือนวัวทั่วไปใช่ไหมครับผม
ก็เหมือนวัวทั่วไปครับแค่จะบ่อยกว่าหน่อยครับเท่าสำหรับพวกยาบำรุงเนี่ยครับอาจจะ
อืม
อาจจะถี่กว่านิดนึงเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ ครับครับอืม อย่างตัวเนี้ยเขาไปมากี่สนามนะครับมีชื่อไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อน้องครีมครับ
<laughs> น้องทีม
ไปมาประมาณ สี่ห้าสนามแล้วล่ะครับเดินตั้งแต่เจ็ดแปดเดือนนะครับใช่ตอนนี้สิบสี่เดือนแล้วครับใช่
โอ้โหเห็น
ก็ไปมาไปมาหลายที่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช่
แสดงว่าเขาเขาน่าจะไม่ตื่นสนามแล้วนะกัน
ใช่ ก็ เริ่มดีขึ้นครับดีดีขึ้นจากช่วงแรกๆครับใช่ครับ
เออ
เขาก็เริ่มไม่ตื่นไม่อะไรแล้วล่ะครับใช่
อย่างการดูแลเราแบบนี้เราเราวันหนึ่งเราอ่าให้เขาอาบน้ำกี่วันละกี่ครั้งครับอย่างวัวประกวดแบบนี้ครับ
วัวประกวดก็อาบน้ำวันละครั้งอะครับใช่ครับก็คือการอาบน้ำก็คือการได้ถูได้ลูบเขาก็ทำให้เขาได้คุ้นชินกับเราด้วยอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อืมครับครับ อื มครับครับครับ เอ่อเขาเอ่ออย่างสายพันธุ์ชาเล่เขาชอบความเย็นใช่ไหมครับ
สายพันธุ์โชเล่ตัวนี้เลือด
ชอบไหมครับชอบอาบน้ำไหม
เลือดไม่ค่อยเลือดประมาณแปดสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ก็สามารถยังอยู่บ้านเราได้ยังไม่หอบครับใช่แต่ถ้าเลือดสูงกว่านี้อาจจะมีปัญหาเรื่องหอบเรื่องอะไรก็ต้องมาปรับเปลี่ยนในเรื่องการเลี้ยงครับ
อืม
จากจะปล่อยแปลงเลยก็อาจจะปล่อยแค่วันละนิดๆหน่อยๆครับให้เขาอยู่ในร่มมากกว่าครับเป็นสายพันธุ์ชาโดเล่ครับ
อืม อืมครับครับ ครับ
แต่เขาเลี้ยงแล้วเนื้อเขาได้เยอะครับเนื้อมาเร็วครับแล้วแต่คนชื่นชอบครับใช่
อืม ครับดูกล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดเลยนะครับโอ้โหนี่
ครับ ใช่อันนี้เป็น ลูกสาวลาเบนครับ
ลูกสาวลาเบนนะครับนี่
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวดูชัดเลยนะครับ
แม่เป็นลูกปิงครับ
โอ้โหนี่ครับนี่ นี่เราได้รับเกียรติจากน้องเบียร์นะครับผมมาถ่ายทำวัวประกวดด้วยแล้วก็มาชมฟาร์มวัวที่พรมทองฟาร์มนะครับผม
ครับ ใช่ ครับ
ได้ได้เกียรติมาถ่ายทำที่
ใช่ครับ
ที่ฟาร์มด้วยครับผม
ครับ
ก็เลยได้มา นำความรู้ให้ เกษตรกร
ครับ
ได้รู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวประกวดแล้วก็วัวทั่วไปที่ในฟาร์มที่น้องว่าน้องจะเลี้ยงเขามี
ใช่ครับ
การเลี้ยงดูแบบไหนครับผม
ครับ